มาแล้วครับผมซีซั่นที่ สิบสอง หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยา อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description แล้วประเด็นคือมันเปลี่ยนเวลาอัปเดตนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าอ่ะเออตั้งแต่เช้าๆเลยยันห้าโมงเย็นนะ ผมนี่รอจนง่อมอะครับอืม เคิร์ดเองก็มี skin มาใหม่นะครับผม เรียกได้ว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นของเคิร์ดนะ ไอ้กล่องเหลี่ยมๆนั่นมันยูโทเปียนี่หว่า อ้าว แล้วลูกพี่เคิร์ดผมนี่เอาสุดอีกแล้วนะ เล่นแต่ ซี โฟร์ นะ ไม่รู้เป็นไร โอ้ มาเวอร์ตลอดนะ แต่ว่าในส่วนของ skin เคิร์ดเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะ เพราะคือคลิปเนี้ยให้รู้ก่อนแล้วกันว่ามี skin ของเคิร์ดมาเนาะ มาครับผมอันแรกก็จะเป็นการท้าทายประจำฤดูกาลนะครับ ก็เราสามารถรับภารกิจได้นะครับผม สูงสุดสามอันเนาะ ในส่วนของรางวัลนะครับผมก็มีคูปอง skin นะครับ แล้วก็กรอบเนาะ อ่า ต่อมาก็เป็น skin ยู เอส เอ นะครับ สำหรับผมก็ธรรมดานะ เออ ไม่ได้ว้าวอะไรมาก ปกติไม่เป็นคนไม่ชอบเล่นปืนนี้อยู่แล้วนะ เออ ต่อมาก็เป็นในส่วนของล็อบบี้นะครับ เป็น background อันต่อมาก็เป็นฉายานะ นี่นะ สเปรย์ประมาณนี้ ต่อมานี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเหมือนกับให้เรานะครับผมสะสมนะ ในส่วนของข้อมูลนะครับผม ในแต่ละไอเทมนะ ของรางวัลก็มีตามนี้นะ กระเป๋า ตั๋วเสื้อผ้านะ เออ แล้วก็กรอบ หมวก เกาะนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น background profile เราเนาะ เออ ส่วนนี้ก็ rank นะครับผม rank ซีซั่นที่ สิบสอง ของรางวัลก็กรอบนะ ตั๋วเสื้อผ้า แล้วก็ที่ติดตามแขน แล้วก็ calling card ฉายานะ เออ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปืนใหม่ดีกว่านะ เอ อาร์ สิบห้า นะ ซึ่ง <laughs> แต่งไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อก่อน ตัวปืนก็ไม่มีนะ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อตัวโครงมันก่อน ตรงนี้นะครับผมก็มีเด้งขึ้นมาเนาะ ก็เป็นในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บของนะ เอ อาร์ สิบห้า ไหนดูซิแต่งอะไรได้บ้าง เหมือนพานท้ายจะแต่งไม่ได้เนาะ อ่ะ ผมก็จะแต่งประมาณนี้ ทุกคนยังสังเกตว่ามีให้กดสีส้มๆสองอันเนาะ อันข้างบนนะครับ เราก็สามารถมาซ้อมปืนที่เราแต่งไว้ได้นะ เหมือนอารมณ์ Delta Force นั่นแหละครับ ในส่วนของห้องฝึกซ้อมก็เหมือน Delta Force เช่นเดียวกันนะฮะเออ เลือก เลือกกระสุนที่อยากจะยิงได้เลยนะกระสุนปืนเนี่ยก็ไม่จำกัดเนาะยิงได้เรื่อยๆแต่เราก็ปิดได้นะครับปิดได้ อ่ะก็ประมาณนี้ ar สิบห้า วาลาเลนนะครับผม คนใหม่แล้วนะเออ ไม่ใช่คนใหม่ดิก็น่าจะคนเก่าแหละแต่ว่าเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ ลาเล่นนะครับผมก็มีกอซ่าเอาไว้ให้แลกด้วยนะเออ ก็มีขายในท้องตลาดทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวอื่นบ้าง นี่ตัวนี้ก็มี เอ็ม ไฟ เค นะครับ ฟาร์มานะ แม่ เป็นอีกหนึ่งปืนที่ไม่ได้จับโคตรนานแล้วนะ <laughs> เพราะไม่รู้จะหาเอาจากไหนนะ คนก็ไม่ค่อยเล่นนะปืนนี้เออ คนนี้ก็มี ซี พี ดับเบิลยู นะ เดี๋ยวผมแลกมาเก็บไว้ก่อน ราคาเท่าไหร่วะ แลกเก็บไว้ก่อน แลกได้จำกัดเนาะเออแลกไว้ก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ อ่าอันนี้ก็ แม่เรียกได้ว่าซีซั่นนี้คงเป็นหนึ่งในซีซั่นที่ปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะในส่วนของไอเทมต่างๆที่เอาไว้ซื้อเนี่ยเราก็ไม่ต้อง <laughs> คือคือผมไปดองภารกิจรายสัปดาห์ไว้อะแล้วทีนี้ก็นั่นแหละฮะมันหายไปหมดแล้วนะเออผมก็ไม่ได้รับด้วยทีนี้ไอของพวกนี้ก็ไม่ต้องรอสองสัปดาห์สามสัปดาห์อะไรทั้งนั้นนะนี่เลยนะครับมาถึงซื้อได้ทันทีนะครับศึกประจันฝ่ายก็มีให้เล่นเลยนะเออใครที่แบบว่าอุ้ยอยากเล่นปืนใหม่ว่ะไม่ต้องรอหนึ่งสัปดาห์ละในส่วนของรายละเอียดปืนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นี่ก็ไฟฉายใหม่นะ เป็นไฟฉายรังสี ยู วี นะไม่รู้ว่าไปทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ส่องแบบแสงจ้าพอๆกับแสงไฟธรรมดานะ โอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของไฟล์เนาะอ่าอันนี้กระสุนกระสุนใหม่ลืมให้ดู บี ที กับ เอ้ยมันไม่ใช่กระสุนใหม่หรอกมั้งก็กระสุนเก่าที่ผ่านๆมาแหละมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skin Battle Pass กันต่อดีกว่าเนาะ Mark สิบสี่ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ แล้วก็ เอ เค สิบสอง เนาะเป็น skin หลักๆในส่วนของหน้าตา Battle Pass ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเนาะ อ่าประมาณนี้ คือเหมือนจะเยอะขึ้นแหละครับของรางวัลเนาะ ก็ทุกคนดูได้เลยนะว่ามี skin อะไรบ้าง เอ็น เก้าสี่ ก็ประมาณนี้ อ่า ผมชอบนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าโดนใจอยู่ จะหมดละ จะหมดละ เออ <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆนะ ของรางวัล โอ้โห อาร์ พี ดี ยังมี skin กับเขาอะครับ สุดท้ายก็ เอ เค สิบสอง แต่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะ นี่ Mark สิบสี่ครับผม แม่ ลายก็ธรรมดา เออ ผมไม่ได้ชอบนะ ไอ้ลายซีซั่นก่อนยังจะเท่กว่า ซีซั่นก่อนอะ ไอ้เป็นของทะเลทรายอะ อ่ะ นี่ก็เป็น skin ชุดเกราะเนาะ ทหารจีนเนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ แต่ประเทศอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับผมก็ธรรมดานะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ สำหรับ skin Battle Pass ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้าขาย skin เนาะ นี่ โอ้โห แค่มีดก็ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะ เป็นไงทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอีเวนต์เนาะ อ่า ก็มีอีเวนต์มาให้เราเล่นเยอะแยะเลยนะ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ผมแม่มาแล้วนะ ไอเทมที่หลายๆคนรอคอย เรดาร์ตัว เรดาร์จับ ทุย เรดาร์ตัวจับหนู เออ อ่ะ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เออ แล้วก็มีโดรน อ่ะ ไล่กลางคืน อีเวนต์ค่อนข้างเยอะนะ เออ เปิดมาเนี่ย ดูดิ นี่โดรนนะ จะบอกนะว่า <laughs> เอา เอาเข้าครั้งได้เนี่ย มัน มันมีให้รับรางวัลวะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเคล่านะ เออ
举起你的手，放松放松，枪里可没子弹。身手不错，难怪托马斯和黑卡蒂都找你做事。自我介绍就不用了，这也不是我们第一次合作。有个急事想找你帮忙，我能信任你，对吧？那么这个联络器你拿着。现在的情况是，我手下的一支小队失踪了。你这次的委托就是找到他，把联络器亲自交给他。这委托不简单，就当你接受了。我会用通讯器和你保持联系。
แต่เดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของของรางวัลก่อนเนาะ ตัวสุ่ม skin นะครับ แล้วก็ skin กระเป๋า skin ชุดเกราะ แล้วก็ skin หมวกเนาะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเป็น part เล็กเนาะ ก็รับเป็นส่วน ก็รับเป็นในส่วนของเงินรางวัลโคเอิลแล้วก็ คูปองเสื้อผ้านะ แล้วก็มีเหมือนกับ ภารกิจใหญ่ปะเออ ก็จะได้ในส่วนของกระสุนเงินแล้วก็เกราะเนาะ แล้วก็ reset ได้ด้วยนะ สองทับสองโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของซีซั่นที่สิบสองหลักๆเนาะ ไว้เจอกันนะผม สวัสดีครับ